สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้มาอัปเดตผักเคล แล้วก็ผักสลัดตัวนี้เป็น ฟิเลใช่ไหม ผักสลัดฟิเล นี่นะคะ ก็มีตายไปบ้างนะคะ อย่างอันที่มันโบโบไปก็คือตาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ อันนี้หลังจากที่เราทำคลิปก่อนเนาะ ประมาณ1เดือนใช่ไหมคะ ตอนนั้นลุ้นมากกลัวน้องเขาจะไม่รอดนะคะ ก็คืออย่างตัวที่เขาตายเนี่ย มันจะติดเชื้อรานะคะ ติดเชื้อราตาย ก็เพราะว่าเราล้างจากที่เขา มีดินมาแล้วเนาะ มีขุยมะพร้าวมาแล้ว บางอันมันก็ควรจะไปปลูกลงดินใช่ไหม หนูก็เอามาล้างน้ำ อันนี้คือถ้าเราเพาะเมล็ดเองเนี่ย มันก็จะไม่มีผ่านกระบวนการใช้ดินเลย อันนี้เราก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งดิน ครึ่งหนึ่งน้ำ เอามาล้างดินออก มันก็จะมีติดเชื้อราตายไปบ้าง แต่เราก็ไม่ซีนะคะ เพราะว่าบางอันที่รอดบางก็คือสวยมากๆนะคะ อย่างอันนี้โตบ้างโตบ้างเล็กบ้างก็ไม่เป็นไร อันใบโตเราก็จะลิไปกินนะคะ ผ่านมา1เดือนแล้วสวยมากๆ อัปเดตค่ะ อัปเดตนะคะ ก็จะประมาณนี้ <laughs> ดูรากเขาหน่อยนะคะ มาดูรากเขากันเลย อันนี้มีการเติมน้ำแล้วนะ จริงๆเขาจะพองลงมาเป็นครึ่งกล่อง เราก็แค่เติมน้ำเปล่านะคะ นี่ดูรากเขา สวยมากๆนะคะ อันที่มันโบโบแบบนี้เนาะ ถ้ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไอเขียวๆเนี่ยค่ะ ตะไคร่น้ำเขาจะมากินปุ๋ยนะคะ เราจะไม่ให้อากาศเข้าไหม หาอะไรมาปิดแบบไม่ให้มันเป็นรูโบ มันก็จะ ปุ๋ยมันก็จะยังอยู่นะคะ ไม่โดนตะไคร่น้ำมากินปุ๋ยเราเนาะ อุ้ยรากเยอะมาก ดูค่ะดู จาก6เหลือ4 ใช้ได้ค่ะ จะได้กินผักเคลแล้ว เพราะว่าหาซื้อยากมากนะคะ นี่ก็จะลิเอาแต่ใบล่างไปทาน แล้วก็ปั่นเป็นน้ำสมูทตี้นะคะ ส่วนอุปสรรคที่สำคัญก็คือเคยโพสต์บอกเพื่อนๆแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เขาจะมาอยู่กลางกล่อง เขาจะมาอยู่กลางกล่อง แล้วต้นที่อยู่กลางกล่องก็จะตาย เพราะว่าน้องเขาทับ <laughs> มีแมวเป็นอุปสรรคค่ะ แต่กรอบมาก เดี๋ยวลองทานสดๆจากต้นสิ จะเป็นยังไงนะ อุ๊บ กรอบมาก กรอบมากค่ะ ไม่ขม อร่อย ภูมิใจค่ะ ผักสลัดกับผักเคล ไปแล้วค่ะคลิปนี้ ขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็ร่วมลุ้นไปกับหนูนะคะ ผ่านมา1เดือนไวเหมือนโกหก บ๊ายบาย